สวัสดีครับ อยู่กับผมผู้ผาเก็บแคตเตอร์แคทเกม Five Nights at Freddy's สอง อีกเช่นเคยกันนะครับผม ถึงเวลาแล้ว คือคลิปเนี้ย คือไม่ไม่รุ่นทุกคนนะดูได้ แต่ว่าเด็กเนี่ยสิห้ามดู นะครับผม คืนที่สองอะน่าจะน่ากลัวนะ นี่ อ้าวตอนนี้ผมไม่รับสาย โอ้ย โอ้ย ผมจะกู อ่ะ นี่ เฮ้ย ผม เฮ้ย อะไรอยู่เนี่ย เฮ้ยผมผม เบาๆเสียงนี่ เฮ้ย เฮ้ย หมาจิ้งจอก แล้วที่ผมเจอฟ็อกซี่อ่ะ แล้วไหนม่านอ่ะ คือมันไม่มีม่านเลยอ่ะ คือเนี่ย เนี่ยดู เฮ้ย พาสวิส หุยชิก้า บอนนี่ เฟรดดี้ คือนี่ห้อง party room เฮ้ยยังหลอนน่ะ โอ้โห ตีหนึ่งแล้วเหรอ บางทีมันก็ออกมาตอนตีหนึ่งนะ เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร คืออะไร คืออะไร อ๋อ ก้า พึ่งนะ อย่าพึ่งโผล่มาหลังแม่เลยนะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เฮ้ยยังไงดีอะ ตกใจ โอ้ย โอ้ย พอกันเลยครับผม โอ้ คือจริงๆมันก็ยากงั้นน่ะ และนี่เป็นคืนที่สองที่ผมไม่รู้วิธีเล่นด้วยดิ โอ้ อ่ะแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ